ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้
ดีเก
ขวาเอมองตัวขวา ขวา ขวา
ไฟแดง คาราเจอร์ เต็งโซโทน้ำเงิน คู่ที่6เอ้า ไปซ้ายไปขวาไล่กันแล้ว มาบเม็ดมาบ หยุด มา ต่อยขวาเต็งโทน เอาไอ้ไฟแดงไฟแดงเตะขาไม่โดน เอาไปซ้ายขวา ไอ้เต็งโทนล็อกใต้ท้อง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  เอาหยุด ระวังหัวด้วยระวังหัว ต่อยลำตัว ฝ่ายแดงเตะซ้ายไม่โดน เตะโซต่อยขวา เอา เฮ้ย ไอ้เตะโซ เอา หยุด ต่อยขวาเต็งโซ่ ไอ้ไฟแดงทีบ เอาแลกมาคนละทีเอา แลกมาคนละทียังไม่โดนเอาซ้ายขวาเอาทีบ ซ้ายขวาแข้งซ้าย เอา กรรมการแยก อย่าจับเชือก ไอ้เต็งโซ่ต่อยขวา ไอ้ไฟแดงต่อยขวา ต่อยขวา ไอ้เต็งโซ่ทีบมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอาแล้วบอกพี่เลี้ยงหายใจบ่ทันนะ หมดยกที่หนึ่งหมดยกพักก่อนพักก่อนเอายกที่สองเอา อีลุกตุบตามกันอยู่ยังไง เอาเต็งโทต่อยโดนเตะขวาไฟแดง ตีเข่าได้หนึ่งทีกรรมการแยก เอาแล้วหมอพี่เลี้ยงแล้วไอ้เต็งโท ไอ้เต็งโซเข่า เอาเอ้ย ลุกไปลุกเอาแล้วลุกแล้ว เตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งขวา ไอ้ไฟแดงเว้ย เอา แข้งซ้ายต่อย ศอกศอกศอก จะจับเชือกเอา เออหยุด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  บอแหว ไม่ไหวครับ พี่เลี้ยงไอ้มึงเนี่ยให้มันดม ไอ้เต็งโซ ไอ้ไฟแดงพากาเจ้ชนะไปยกสอง